กันต่อพี่น้อง เมื่อกี้มาคุยลูกพี่ลงมาคุยด้วย ลูกพี่แกขับแมคโครมาคุยด้วยมาถ่ายยังไงแกว่าถ่ายไม่ขออนุญาตแกนะว่า แกก็ไม่กล้าเข้าไปตัวเนาะ ก็ขับรถแมคโครอยู่ลูกพี่ก็เห็นเจ้าอยู่แกว่า ถอยมาลูกพี่ถอยมา ถอยมาลูกพี่ถอยมา สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับ เจ้าโคมัสุ PC 200-7ยังอยู่กับเจ้า 200-7ถามลูกพี่แกว่ารถคันนี้24นะพี่น้อง เจ้าเด็กก้า24คันนั้น27นู่นคันนู้น27มันมี24อยู่2คันกับ27คันหนึ่งมาอยู่3คันด้วยกัน มันเป็นงานโครงการนะพี่น้องทำถนน ขยายถนน แมคโคร2คัน2ตัว อีกตัวหนึ่งเคลียร์ลิงอยู่หน้างาน ของเป็นของเท่าแก่อะไรนะลูกพี่แกบอกเมื่อกี้นี่อยู่ภูเวียง เท่าแก่บริษัทอะไรนะบริษัทใหญ่อยู่เลย ชัยนี่แหละ แต่เหมือนตัวนี้เหมือนเอวจะทุดจะนี่หน่อยนะพี่น้องจะสะดุดหน่อยหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นที่รถ ยืนไม่นิ่งบ่ มันจะเอวมีเอวขยับนิดๆนะ มันจะเป็นขยมนิดๆ แต่เป็นงานโครงการพี่น้องไหนดูเป็นรถบริษัททั้งหมดทั้ง3คันมี6ล้อมี10ล้ออยู่3คัน มีเด็กก้าทั้ง3คัน เดี๋ยวพาไปดูหน้างานอีกคันหนึ่งไม่รู้เป็นรุ่นไหนเลยแมคโคร รู้รถเราจะลงไปได้หรือเปล่านะ ยังจวดยังไวอยู่เลย ยังเร็วอยู่ มาคุยกันแล้วพี่แกว่าถ้ารู้ว่าถ่าย YouTube ก็เอาจัดไปเลยลูกพี่แกว่า หรือว่ามาถ่ายแล้วร้องเรียนคอยใส่ดินเยอะบ่แกว่าไม่ใช่อย่างนั้นลูกพี่ ไม่เกี่ยวกันหรอกไม่เกี่ยวกับผมใส่เยอะใส่น้อยก็ มันก็ใส่ตามนี้แหละงานทำทางเนาะ มันวิ่งตามทุ่งนาพี่น้องไม่ใช่วิ่งในเข้าหมู่บ้านเด้อ อย่าดราม่ามันวิ่งตามทุ่งนาทำถนนไม่ได้วิ่งเข้าหมู่บ้านถ้าวิ่งเข้าหมู่บ้าน10ล้อมันเข้าไม่ได้หรอก เพราะทุกวันนี้เขาต้องให้6ล้อวิ่งแล้วเขาไม่ให้10ล้อวิ่ง วัวควายกำลังเข้าบ้านเลย อ้าว ไปเลยลูกพี่ทำไมเยอะแค่ฝูงนี้นะ ถ่ายทำอะไรวะตี วัวก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลย ไป บ่ขายออกในบ่คือหลายตัวแท้ <laughs> อยากขายคือกันแล้วก็ราคามันดีเห็นว่า อ่ะดูกันต่อพี่น้อง ผมก็เดินผ่านก็ถ่ายวัวมั่งถ่ายรถแมคโครมั่งเด้อ มี3คัน24 2คัน27คันหนึ่งใช่ป่ะผมเดาผิดนึกว่า195ไม่มี195นะ พอยังลูกพี่ทำดีๆลูกพี่นะ ไป โอ้ หนืดก็ไม่กลัวเลยพี่น้องเด้อ สบายสบายนะลูกพี่แกไปแล้ว ถ้าเป็นหน้าฝนจะลงไม่ได้แล้วพี่น้องดินแถวนี้นะ โอ้ โอ้ เป็นบริษัทรถบริษัทนะทำถนน แต่มันไม่มีสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถให้ได้อ่านเลย แต่คุยกับลูกพี่แกลูกพี่แกบอกอยู่เมื่อกี้เวียงชัยหรือว่าอะไรเนี่ย แต่ถามลูกพี่ว่าขออนุญาตค่อยยังแกยังแล้วว่าจะขอแล้วนะเจ้าทำงานนี่ก็จะไปขอเจ้าตอนไหนนะเราลงมาก็ขอเจ้าตอนนั้น ถ้าไม่อนุญาตก็ไม่ได้ลงไม่ได้ขายนะงั้นก็ลบทิ้งไปเลยไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าการเข้าบ่อก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ่อเขาก่อนแหละสิ่งที่ถูกต้องนะ เมื่อกี้ผมมาก็ไม่ได้ขอเขาจริงๆเลย คันนี้27นะพี่น้อง สายโหดมาอีกลูกพี่ มาลูกพี่ถอยมานี่เห็นไหมยกมือรออยู่นี่แกว่า ยังจวดยังเร็วอยู่ด้วย ทำหน่อย มาใกล้กันไปไม่เห็นนะ ขนาดลอกนายังไวขนาดนี้นะพี่น้องนะถ้าเป็นขุดบ่อนี่ได้การเลยเด้อ ตอนนั้นพี่ฝาข้างไปหมดแล้วเด้อ ที่เทน่าจะน่าลุ้นอยู่เลยน้องหรือจะไปลงหน้างานที่เททำถนนสัก พี่แกว่าเททาง700 เมตรเลย ไม่ถึงกิโลประมาณ700 เมตร ทุกวันหาหินไปลงไม่ค่อยมีนะน้องนะ ปกติทำถนนมันต้องเอาหินไปลงในหิน ลูกรังแต่บ่อลูกรังไม่มีแล้ว ขุดลงไปลึกๆก็ไม่มีลูกรังมีแต่ดิน เห็นบริษัท ไหนมี ลูกพี่แกบอกที่จำไม่ได้เลย อาจจะถามลูกพี่แกอยู่ว่าจานอะไรก็ชื่ออะไรเจ้าอะไรก็ว่าอยู่ ดินแบบนี้ต้องบดอัดให้ดีเลยถึงจะแน่นเลย ทำงานหลวงไม่ต้องกลัวนะพี่น้องนะ นะลูกพี่นะทำงานหลวงไม่ต้องกลัวนะ โอเคเจ้าเคลียร์เรียบร้อยหมดเลย ทำไปเลย แล้วปรับไปปรับมา เอาเรื่อยๆนะลูกพี่เดี๋ยวจะไม่ได้ดูอีกคันเลย โอ้ เดี๋ยวยกก่อนระวังข้างรถนะลูกพี่นะ พอยังลูกพี่ ลูกพี่แกโกโดนโรงเรียนนะ ใส่ดิน นี่ลงมาถ่าย ไม่เป็นไรคุยกันเรียบร้อยแล้วเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วลูกพี่แกว่าเออถ้างั้นก็ถ่ายไปลูกพี่แกว่า ถ่ายไปเลย โฆษณาให้ค่อยดีๆหน่อยเด้อแกว่า ลูกพี่แกฝีมือดีเลยเนาะลูกพี่ไป ไปเจ้า27ออกตัวยกล้อให้ดูหน่อยสินะลูกพี่ยกล้อให้ดูหน่อย ยังไม่พอวะ ยังไวอยู่นะพี่น้องนะยังไวยังสาวไวๆอยู่ พอยังลูกพี่ ไป เนี่ยพอสักครั้งไปลูกยกล้อให้ดูหน่อยพี่ นิ่มๆเลยนะ เสียงกระหึ่มเลยนะ รอเลยนะ ตอนเย็นกลับบริษัททุกวันนะ รถฝากเอาไว้ใช่ป่ะมาลูกพี่มาเบก้าทั้ง3คันเลยเด้อบริษัทนี้มีแต่เบก้า24 2คัน2มาลูกพี่ถอยมายังจวดจ้าดอยู่นะรุ่น7นี่นะ ลูกพี่แกขับโหมดไหนไม่รู้นะ ยังเร็วอยู่เด้อ ยกขึ้นหน่อยลูกพี่ถอยมาลูกพี่ถอยมา ดูสัญญาณมือ ตักมันก็ประมาณ เมื่อกี้นี่ประมาณ 0.9 นะพี่น้องนะเมื่อกี้นะ แต่อุ้มประมาณคิวนึงเลย ระวังนะพี่นะมาข้างรถ ลูกพี่แกฝีมือดีอยู่ด้วยดูลีลาการตักการยกนะ ดูการปรับนานี่ลูกพี่เห็นไหม จะปรับนาให้เรียบเลยเด้นี่ เมื่อก่อนนาพวกนี้สงสัยจะทำกินไม่ได้นะมันน้ำไม่ถึงฝั่งนี้ นี่จะลอกนาปรับให้เยี่ยมเลย อันนี้ทำให้เป็นสองแปลงนะพี่น้องปกติตรงนี้มันจะเป็นที่สูงๆนะลูกพี่ก็ทั้งหมดเลยตรงนี้ลูกพี่แก อยู่ใช้ดินเยอะอยู่ลูกพี่แกว่า เสียงนิ่งกิ๊บเลยเด้อ รถบริษัทมันก็ต้องมีแอร์มีอะไรให้ลูกน้องขับนี่ไม่เหมือนรถชาวบ้านนะรถชาวบ้านนี่ก็ ดูแลไม่ถึงก็เป็นอีกอย่างนะรถบริษัทก็คัน พังก็พังเยอะเหมือนกันเด้อตอนนี้ มีแต่รอยบาดแผลทั้งนั้นเด้อทั้งบูมทั้งอาร์มทั้งตูด ลายไปหมดลายรถนี่ลายทั้งคันลายแม้กระทั่งคนเลยคนก็ลายเหมือนกัน รถก็มีลายเหมือนกันเด้อ คลิปนี้กี่นาทีแล้วลูกพี่ ยังพอได้อยู่ไป อันนี้24นะพี่น้อง <coughs> 10 ล้อไม่ต้องห่วงหรอกความแรง ดินแถวนี้สวยนะพี่น้องน่าจะปลูกอะไรงามเลยไปปลูกผักปลูกอะไรน่าจะงามเลย โอ้ ลองฝาข้างแล้วพี่เด้อ ทีมงาน10 ล้อทุกวันนี้มันจะเป็นรถบริษัทหรือรถทับรับทำทางทำถนนแล้วก็ งานบ่อแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นรถ6 ล้อนี่ส่วนมากจะเป็นขายดินตามบ้านนะเพราะว่ารุ่นนี้จะเข้าดินตามบ้านไม่ได้แล้วเข้าซอกเข้าซอยไม่ได้แล้ว จะเหลือแต่รถเล็กรถเป็นรถ6 ล้อ พอแล้วบ่ลูกพี่ใส่อีกน้อย เดี๋ยวลูกพี่ก็ ควันเต็มตูดเลยเนี่ย ไปไหนลูกพี่ ไหนลูกพี่ คุณสบายไหมลูกพี่เจ้า ไปทางแค่นี้ ไอ้ตัวนู่นน่าจะน่วมอยู่ดิ ลงไปมาไม่ทัน ลูกพี่แกว่ามาหลายวันแล้ว 3-4 วันไม่รู้ ใครหาดินให้ ถามว่า อบต. หาดินให้ แกว่ามันเป็นงานโครงการด้วย แต่สำหรับคลิปนี้ยาวเลยพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ